โอ้โห แขกแขกเรียกว่าแขกเลย
มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อีกเหรอ
สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โห
ฮะ
อะไรนะ
คุณมาช้าไปไม่งั้นผมจะเอาคุณมาร้องเพลงแบบไม่จ่ายค่าตัวแล้วนะ
อะไรผมนั่งดูคุณตั้งแต่เริ่มคอนแล้ว
จริงเหรอคุณนั่งตรงไหนอะ
จริงเหรอ
จริงไปนั่งอยู่ข้างหลังตรงนั้น
เอาเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋ออยู่ในที่มืดเลยไม่เห็นขนาดคุณสว่าง
โอ้โห
ไม่ใช่ขนาดคุณสว่างขนาดนี้เรายังไม่เห็นคุณเลยแปลว่าคุณต้องแบบพยายามซ่อนปกปิดเราจริง
เออ
ก็วันนี้มานะครับวันนี้ผมแสกกลางมานี่คือรีบมานะจากปิ่นเกล้าคือ คือ ใช่
ๆมาแล้ว
คือ
มาแล้ว
ร้องไห้แล้วมาแล้ว มาแล้ว
ดีใจดีใจจริงๆคือคือดู ดูตั้งแต่เริ่มคอนแล้วพอดูจนจบอ่ะผมนั่งดูจนจบนะ ความรู้สึกที่ได้รับคือ โอ้โหมัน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 มีความสุขมากครับคือดี เข้าใจความรู้สึกทุกคนเลยนะครับเข้าใจมันจริงๆว่าทำไมทุกคนถึง รักในตัวแจมรักในตัวพี่ฟิล์ม โอ้โหผม ผมแค่ได้มองอ่ะมันมันมันมีความสุขมากอ่ะยิ่งผมอ่ะอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นกับพี่ฟิล์ม คือ เราเห็นมาทุกเรื่องราวแล้วอ่ะแล้ววันนี้ มีคนรักพี่เขาขนาดนี้มันผมดีใจแทนเขามากๆดีใจมากๆและยิ่งตอนนี้ มีอีกคนหนึ่งที่โอ้โหประสบความสำเร็จและอยู่คนที่ผมรักได้มาอยู่ข้างๆกันนี่ผม มีความสุขมาก ก็ขออวยพรนะครับขออวยพรให้ทั้งสองคนมีความสุขนะขอให้มีความสุข วันนี้ วันนี้ก็เลย
ครับ
มีของมาให้ครับนี่
เฮ้ยน่ารัก
เป็น หมาและแมว คือ
เพราะ
อันนี้คือแมวอันนี้คือหมาแต่ว่าผมจะให้แจม เป็นแมว เพราะว่า คุณจะได้นึกถึงกันและกันอยู่เสมอ
เฉียบจริงเฉียบจริง
โอเคนะ
คิดมาเยอะแล้วเนี่ย
ฮะ
ทำการบ้านมาดี
ครับก็ดีใจนะดีใจจริงๆ เก่งมากเก่งมาก ผมตอนแรกก็โอ้โหรู้ว่าเขาเครียดจริงๆเขาเครียดมากนะ ผมเห็นเขาตั้งแต่วันซ้อมคืออย่างแจมอ่ะผมรู้ว่าเขาเก่งมากคือเขาโอ้โหทั้งเขาเต้นเก่งของเขาอยู่แล้ว
มันสิบปีที่แล้วนะสิบปีที่แล้ว
แต่ว่ามันก็อยู่ในจิตใต้สำนึกไง
ไม่ใช่
มาคุณมาคุณ
ผม ตั้งแต่ผมเคยจะเรียนกีตาร์ของเขาอ่ะคือเขาเอ่ยปากบอกเลยว่าเขาจะเป็นคนสอนเองด้วยซ้ำ
ครับ แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่เรียน
ยังไม่สอบ
แต่เคยรู้สึกว่าเขาเก่งมากเขาไม่ว่าจะเต้นจะร้องหรือว่า
เราไม่เคยตรงกันเลย
เครื่องดนตรีเขาได้แต่ว่าคนเนี้ยคือเราอยู่กันมา ไม่ใช่แต่
เขา เขาป่าได้เขาป่าได้ว่ะจริงๆลบมาก
แต่ว่า แต่ว่า ผมไปอยู่ในวันที่พี่ซ้อม
ครับ
ผมเห็นความตั้งใจของพี่ ผมเลยบอกพี่ว่าบนเวทีนี้ไม่มีอะไรผิดพลาด เวทีนี้คือเวทีของพี่ วันนี้สิ่งที่พี่ทำอะไรที่มันผิดพลาด ผมเชื่อว่าทุกคนรับรู้ได้ถึงความตั้งใจ แล้วพี่คือวันที่มอบความสุขให้กับทุกคนอะไรนะฮะ ไม่มีเลยไม่มีอะไรผิดพลาด
ไม่มีเลย
เห็นไหมเห็นไหม เพราะว่าเวทีนี้คือเวทีของเขาสองคนนะ วันนี้มีความสุขมากผมเชื่อว่าทุกคนก็ได้รับขอเสียงให้กับพี่ฟิล์มแล้วก็แจมหน่อยครับ ขอเสียงให้กับต้องต้องด้วยครับ ผมก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะยิ่งเห็นว่ามีซีรีส์ใหม่ด้วยน่าดู
ครับ
ใช่ครับ
มาก ผมหันไปหาคนข้างๆเลยนะครับก็
เล่นด้วยได้ไหม
อะไรนะ
หันไปข้างเล่นด้วยได้ไหม
พูดว่า
แล้วคนที่นั่งด้วยนั่นก็คือผู้บริหารนะครับ โอเคครับก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอให้ทั้งสองคนนี้มีความสุขนะครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่โตครับขอเสียงให้พี่โทอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่โทครับ
อ่ะ